วันนี้กินแกงส้มไปสามถ้วย แล้วอะไรล่ะ ผัดผักอะไรนะ ใบเหลียงใส่ไข่ ใช่ไหมแล้วก็คั่วกลิ้ง แล้วกินไปก็กลิ้งทั้งวันเพราะมันเผ็ด แสดงว่าคนใต้เราร้อนแรง รักใครรักจริง นะวันนี้เราลงอยู่กันด้วยความรักความสามัคคีใช่ไหมเมื่อสักครู่ได้ขอขอบคุณท่านพีระพันธุ์หัวหน้าพรรคนะจ๊ะที่มาพูดกับพวกเราไประยะหนึ่งแล้วแล้ววันนี้ก็มากันหลายคนเดี๋ยวต้องแนะนำอีกหรือเปล่า แนะนำหมดแล้วนะ ก็เหลืออย่างเดียวแนะนำพี่ตู่ คือถ้าดูเผินๆก็แก่แล้วเนาะ แต่ถ้าดูดีๆมันจะมีความหล่อหลงเหลืออยู่บางส่วน เพราะอะไรเพราะอะไรมาใต้หนุ่มขึ้นเพราะอะไร กำลังใจ กำลังใจจากชาวใต้หลายจังหวัดนะครับก็ส่งไปถึงชาวใต้ทุกจังหวัดในภาคใต้ทั้งหมดว่าขอกำลังใจให้กับลุงตู่ด้วย ขอให้กับรวมไทยสร้างชาติด้วย ขอให้สสเขตทุกคนของรวมไทยสร้างชาติด้วยให้ได้ไม่ได้ แผ่นดินนี้คือแผ่นดินของเราแผ่นดินไทย ใครจะแบ่งแยกไม่ได้ อะไร ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเกิดมา จนถึงสมัยเรามาหากินกันวันนี้ ก็คือแผ่นดินของเรา เราจะต้องรวบรวมพลังของเราทุกคนในการรักษาแผ่นดินผืนนี้ไว้ให้ได้มากที่สุด บนพื้นฐานของความแตกต่างแต่ต้องไม่ขัดแย้ง ความเห็นต่างผมรับได้ แต่ถ้าความขัดแย้งผมรับไม่ได้ เพราะมันจะก่อเกิดของความไม่สงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ถ้าเราจะ เมื่อจะพูดในนั่งรถมากลางทางเอ๊ะผมจะมาข้างนอกนะข้างนอกมีรถประมาณสามพันคันกำลังจะเข้ามาเนี่ย แต่เข้าไปที่อื่นนะ <laughs> เขาเข้ามานี่มันมันเต็มแล้วนะความพูดทางนี้รู้สึกว่ามันรักคนใต้ทุกคนอยู่แล้วผมรักคนทั้งประเทศ ผมจะไม่พูดให้ใครเฉพาะว่าพิเศษตรงโน้นตรงนี้ผมให้คนทั้งประเทศแต่วันนี้ผมมาพูดกับชาวใต้ ผมจะทำสิ่งที่ชาวใต้ไม่ได้มาหลายปีแล้วเนี่ยทำให้สำเร็จ หลายอย่างที่ท่านเคยอยากจะได้มาก็ไม่เคยได้ ลงจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมจะเป็นต้องดูแลทุกจังหวัด เรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังเรื่องไหนสำคัญเรื่องไหนยังรอได้แต่ผมยืนยันว่ารัฐบาลใหม่ถ้าเราได้เข้ามาเป็นรัฐบาล การจะเป็นรัฐบาลที่ดีนั้นต้องเป็นรัฐบาลที่มีความสุจริตและโปร่งใส แล้วก็เป็นธรรมดูแลคนทุกคนทุกภาคส่วนและทำให้คนในประเทศชาตินั้นมีความสมัครสมานรักสามัคคี เราจะยุยุแย่ให้แตกแยกกันมิได้ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม ใช่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราอยู่มาด้วยความลำบากของคน วันนี้หลายอย่างก็ดีขึ้นเยอะ นะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่มีรายได้น้อย เขาเรียกว่าเศรษฐกิจฐานราก เราทำยังไงให้สี่ข้างบนตรงกลางข้างล่างเนี่ยมันช่วยกัน นี่คือนโยบายที่เราทำต่อไปช่วยกันอย่างไร ในการที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่มีหลายกลุ่มหลายอาชีพนะจ๊ะ วันนี้สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือการใช้จ่ายข้างล่างระดับล่างเพราะนี่คือสังคม ที่ใหญ่ที่สุดของคนไทย ตลาดการซื้อการขาย ตลาดนัดตลาดชุมชน เหล่านี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของพวกเรานะครับเราทำยังไงให้มีรายได้สูงขึ้น วันนี้เราทำอะไรไปแล้วอย่างที่หนึ่ง กายภาพถนนดีขึ้นไหม และจะดีขึ้นกว่านี้อีก ถนนเมนเราทำเกือบเกือบหมดแล้วเหลือถนนที่รอมาจากถนนเมนที่จะเชื่อมลงไปท้องถิ่นไปชุมชนไปหมู่บ้าน ถ้าเป็นรัฐบาลจะทำต่อให้จบ นะครับ ตามนโยบายพรรคนะ วันนี้ผมไม่ได้เสนอจะให้ผมกำลังประกาศนโยบายของพรรคซึ่งต้องไปไปตามมติของกกต นะผมไม่พูดที่มันจะเสียหายแต่ผมจะทำ นะทำให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีด้านดิจิทัล วันนี้ใช้เป็นหรือยัง ใช้เป็นไหมโทรศัพท์ใช้เป็นไหม ใครรับใครใช้กระเป๋าตังค์ e-wallet ด้วยไฟฟ้าไอ้โทรศัพท์เนี่ย เนี่ยใช้เป็นแล้วใช่ไหม แล้วใครทำ อ่า คนละครึ่งใครทำ บัตรพี่ตู่ใครทำ เฮ้ยพี่พี่พี่ สัญญาอะไรเขาจะเรียกพี่ แล้วเราก็บอกไปแล้วว่าเราจะทำยังไงให้มันพัฒนาไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำไงจะคนเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้น เราต้องหาเงินเข้ากระเป๋าทางซ้ายใช่ไหม แล้วที่จะจ่ายพวกเรากระเป๋าขวาใช่ไหม โดยไม่เหน็บไว้ตรงกลางเราใช่ไหม รัฐบาลต้องเป็นแบบนี้ ให้ไอศครีมก็ต้องให้ทั้งแท่ง ไม่ใช่ให้แล้วเหลือแต่ไม้ ให้ทางเข้าไปในทางโทรศัพท์เข้าไปในทางบัตร ประชาชน ให้ไปทางบัตรพี่ตู่ไอ้ทำนองเนี่ย จับต้องได้ไหมจับต้องได้ ปีหนึ่งเราสิบสองเดือนอย่างน้อยก็หมื่นสองของจริงใช่ไหมทำไปแล้วนะวันนี้ก็เดี๋ยวต้องวันหน้าก็ต้องเดินต่อใช่ไหมวันนี้หลายอย่างนโยบายเต็มไปเปิดขนาดนี้ แต่ผมต้องตรวจดูว่าไอ้ที่ทำไปแล้วมันถูกต้องกฎหมายหรือเปล่า เพราะอะไรเพราะอะไร เพราะผมบริหารมาอยู่แล้ว ผมย่อมรู้ว่าอะไรมันดีไม่ดีอะไรมันถูกไม่ถูกเพราะผมมีคณะทำงานเยอะแยะไปหมด ถ้าต้องการคนที่ทำงานไม่เป็นเข้ามาปกครองบ้านเมืองเหรอ เอาไหม ถ้าต้องการนักธุรกิจเข้ามาปกครองบ้านเมืองเหรอ เพราะผมไม่ใช่นักธุรกิจ ผมไม่มีหุ้นสักหุ้นหนึ่งเลยไม่มีเลย ไม่มีประกอบกิจการธุรกิจอะไรทั้งสิ้น เพราะผมถือว่าผมคือลูกจ้างของท่าน เพราะท่านคือนายจ้างผม ให้ผมมีเงินเดือนมีเงินใช้เงินเดือนโดยไม่ต้องไปโกงใครเข้ามา ผมพูดได้เต็มปาก สิ่งที่เราทำวันนี้คือความร่วมมือร่วมใจกันและเขาเข้าใจนโยบายของรัฐบาล การเป็นรัฐบาลนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีเสียงให้มากที่สุดในสภา และได้เป็นรัฐมนตรีมากที่สุดในคอรอมอ เพราะฉะนั้นที่ยืนอยู่ตรงนี้หวังว่าจะได้ทุกคน ให้หรือไม่ให้ ให้สสเขตทุกจังหวัดภาคใต้หรือไม่ นะสงขลาเก้าเขตเหมาได้เก้าเขต วันนี้ไปหลายจังหวัดมานะทุกจังหวัดก็ใต้ทั้งหมดนะเพราะทานอย่างที่บอกทานแกงส้มมาทุกจังหวัดเลย นะรสชาติเดียวกันหมดเลยอร่อยเหมือนกันหมดนะจ๊ะแล้วก็เห็นนึงอาจจะสายไมตรีดีคนใต้เขาพูดว่ารักใครรักจริงใช่หรือไม่ คนใต้พูดเร็วไปหน่อยใช่หรือไม่ <laughs> บางทีฟังไม่ทันเหมือนกันนะ ยังกับจรวดเลยนะ บางทีเอ๊ะจะต้องแปลเลยนะเขาพูดว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ยก็มีเนี่ยคอยแปลให้เราไงใช่ไหม แต่ทั้งหมดมาจากจิตใจของท่านถูกไหม วันนี้นะนั่งรถไฟอยู่รถไฟยังช้าอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวรถไฟทางคู่มันจะเสร็จแล้วใครทำล่ะ รถมันจะสวนกันได้ไม่ต้องรอกันแต่ก่อนมันรอมันก็ช้าช้าไปเรื่อยจึงจักจึงจักจึงจักวันนี้วิ่งสวนกันแล้ว เดี๋ยววันหน้าเราก็จะทำเรื่อง เรื่องรถไฟความเร็วสูงมาภาคใต้อีก วันนี้ต้องเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปถึงปาดังเบซาโน่น ไปดูในแผนในรายละเอียดที่เราทำวางแผนเรื่องถนนรถยนต์รถรางไว้ทั้งประเทศ มีเครือข่ายหมดแล้ว ถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเราจะได้ทำต่อ ทำต่อใช่ไหม ที่ผ่านมาที่ทุกคนใช้วันนี้คือทำอยู่ใช่ไหม ถ้ายังไม่แล้วก็ต้องทำต่อใช่ไหม ถ้ามีอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาก็ต้องทำใหม่ใช่ไหม เออ นะแล้วใครจะมีประสบการณ์ในการทำบ้างล่ะ ก็มีพี่ตู่นี่แหละ อะไรที่ไม่เคยทำมาทั้งหมดนะพี่ตู่ทำหมด แล้ววันนี้จะมีน้องๆมาช่วยกันอีกนี่คือพรรคของคน ต่างวัยมาร่วมกันทำงานเราไม่แยกคนมาเป็นอายุคนแก่คนกลางคนเด็กเล็ก แตกแยกกันไปหมดนี้ไม่ใช่ การมีชีวิตในการปกครองบ้านเมืองแบบนี้ไม่ถูกต้องทำให้เกิดความขัดแย้ง ทำให้เกิดความสังคมครอบครัวแตกแยก ถ้าลูกไม่ไม่ลูกไม่ต้องไหว้พ่อแม่แล้วมันจะไหว้ใคร ไม่ต้องเคารพศาสนาไม่ต้องไหว้พระไม่จะไหว้ใคร ใช่ไหม เออ สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปหมดซึ่งเราเปลี่ยนอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสังคมของคนไทยที่เราอยู่ร่วมกันมาอย่างสันติมายาวนาน อะไรที่เป็นขัดแย้งคุยกันซะ นะอย่าสร้างความเกลียดชังกันให้มากนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวันนี้ผมโดนด่าเยอะขึ้น ที่ผ่านมาก็โดนหมอควรอยู่แล้วแต่ผมว่าอดทน อดทนเพื่อใครล่ะเพื่อผมเหรอ ก็เพื่อพวกเราไงเล่า แต่ก่อนเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยโอ้โหไม่มีคนสนใจเลย แต่วันนี้ไม่เข้าใจทำไมด่ามากขึ้น พรรคเราดีขึ้นหรือเปล่าเรา เออ ไม่จริงเปล่าวะ ผมเป็นคนตลกแบบนี้แหละ ผมเป็นคนตลกนะผมเป็นคนใจดี นะเว้นแต่บางครั้งบางเวลาผมเป็นคนค่อนข้างจะซีเรียสเวลาทำงานเพราะผมเคยเป็นทหารมาก่อนแล้ววันนี้หลายคนยังบอกผมทหารมาปกครองอีกแล้วทหารทหารผมมันปลดเกษียณมาตั้งแปดปีแล้ว แล้วผมลบภาพของผมได้ไหมเราผมเป็นพลเมืองเต็มขั้นแบบท่านเลย ผมเป็นทหารกองหนุน วันนี้นึกถึงทหารที่เขาอยู่ชายแดนบ้างลูกหลานใคร ลูกหลานพวกเรานี่แหละ เขาเสียสละไปอยู่ชายแดนกันอยู่วันนี้ทุกวันเนี่ยสามสี่หมื่นคนเนี่ย คิดถึงเขาไหม เราไม่มีเขาได้ไหม ไม่ได้ครับไม่ได้นะไม่ใช่ว่าผมเป็นทหารผมถึงพูดไม่ใช่ทุกคนมีหน้าที่ต่อแผ่นดินผืนนี้เกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน วันนี้มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะที่สงขลาไม่ใช่เฉพาะที่กรุงเทพที่โน่นที่โน่นรอบบ้านอ่านดูด้วยมันเกิดอะไรขึ้น นะมีการสู้รบหรือไม่ นะด้านตะวันตกด้านตะวันออกในทะเลจีนใต้ในอะไรเหล่านี้ ในภูมิภาคอื่นๆมองโลกเขาด้วยแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหน เราจะสร้างความสมดุลเหล่านี้ได้อย่างไร ประเทศชาติจะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของของภูมิภาคในนี้ได้อย่างไรนี่สำคัญที่สุด วันนี้เรากำลังเดินหน้าประเทศไปสู่เศรษฐกิจใหม่ ก็คือเศรษฐกิจที่มันมีสร้างสรรค์ที่มีรายได้เพิ่มขึ้น มีแผนในการจัดหารายได้ให้ได้สี่ล้านล้านบาท ตอนนี้เดิมมันได้สองล้านกว่าแล้ว ในเรื่องการลงทุนนะในเรื่องการทำรถไฟฟ้าทำ อี ซี ทำอะไรล่ะคงพูดไปแล้วล่ะ ทุกคนจำได้ไหมว่าเราไม่ได้คบกับกับ ใครอะ ซาอุมากี่ปีแล้ว สามสิบสองปี ไม่คบกันเลยไม่เจอกันไม่มาเยี่ยมกัน แล้ววันนี้มาได้ไหม มาพร้อมกับเงินลงทุนสองแสนกว่าล้านในขณะนี้ แล้วใครเป็นคนทำ มีใครใครสนใจไหม มีรัฐบาลไหนเคยสนใจไหม วันนี้ส่งคนแรงงานไปแล้วเกือบหมื่นคน รายได้เดือนละหกพันกว่าบาทไอ้หกหมื่นกว่าบาท ไปทำอะไรรู้ไหม เป็นลูกจ้างเป็นแรงงานทำแหล่งขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็ไปเรียนรู้เขา แล้วเขาต้องการอย่างดีเยอะนะแต่ต้องฝึกฝีมือแรงงานซะก่อน วันนี้ทุกคนต้องการแรงงานไทย เขาบอกสมัยก่อนเนี่ยอเมริกาก็สร้างโดยคนไทย สมัยก่อนนะตึกรามาช่องต่างๆแรงงานไทยทำทั้งนั้นแหละสมัยก่อนนู้นน่ะ นะวันนี้เราไม่ต้องการให้ทุกคนเป็นแรงงานระดับล่างที่มีรายได้วันละสามสี่ร้อย เถียงกันไปเถียงกันมานะปรากฏว่าคนงานทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบสิบล้านคนแรงงานต่างด้าวเกือบทั้งสิ้น แรงงานไทยมีประมาณ ไม่ถึงสองล้าน เพราะฉะนั้นทำยังไงให้แรงงานของเราเนี่ยมากขึ้นและเป็นหัวหน้างาน ที่ทำงานกับเครื่องจักรได้ ทำงานกับเครื่องอัตโนมัติได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เป็นสิ่งที่เราพัฒนา เกษตรเรามีปัญหาใช่ไหมเรามีการผลิตมากใช่ไหมต้นทุนเราสูงหรือเปล่าราคาขายเราได้ต่ำใช่ไหมต้องกลับมาลื้อใหม่ทั้งหมด ปุ๋ยแพงก็ทำใหม่ วันนี้กำลังตั้งโรงงานทำปุ๋ยในประเทศไทย นะ ต้นทุนปุ๋ยจะลดลงเพราะไม่ได้สั่งซื้อทั้งหมด ที่มันไม่ได้ไม่ใช่ผมไม่พยายามทำ มันค่อนข้างมีปัญหาเพราะอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดภาคอีสานซึ่งพี่น้องก็ยังยังยังเห็นว่ามันอันตรายอยู่แต่วันนี้เทคโนโลยีทำได้หมดแล้วไม่งั้นประเทศอื่นคงทำปุ๋ยไม่ได้เหมือนกันแหละใช่ไหม เรื่องพลังงานเหมือนกัน เราก็พยายามเจรจาพลังงานกับเพื่อนบ้านเราในทะเลก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว นะเพื่อจะสร้างแหล่งพลังงานใหม่ของเราในทะเล ที่ดินทำกิน หลายคนยังมีปัญหาไม่มีความสุขถูกถูกเขาอะไรล่ะแจ้งความถูกอะไรต่างแก้คดีกันอยู่ผมจะแก้ไขตรงนี้ วันนี้เราแก้ไขกฎหมายให้มันดีขึ้นวันนี้ใช้กลไกคอตชมาแล้วที่ผมนำมาแล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกให้ได้มากพอสมควรหลายแสนรายไปแล้วจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้อีก นะ โครงการบ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อย ห้าล้านหลัง นะทั้งประชาชนข้าราชการต่างๆที่มีรายได้น้อยระดับล่าง นะเคหะสุประชามีทั้งที่อยู่มีทั้งที่ทำกินมีที่ทำประกอบอาชีพได้ใช่ไหม เบี้ยผู้มีรายได้น้อย ตอนนี้ ข่าวที่ออกมาแล้วคือพันหนึ่ง แต่พันหนึ่งจะทำอะไรได้ต่อไหมเอาไปประกันเพื่อจะกู้เงินฉุกเฉินได้อีกหมื่นหนึ่ง นะเวลาเดือดร้อนนะไม่เดือดร้อนอย่าไปกู้เขา เข้าใจเปล่า แล้วเราจะต้องหาเงินสักก้อนหนึ่งมาเป็นกองทุนฉุกเฉินสำหรับประชาชนให้กู้ได้มันต้องหาเงินทั้งหมดแหละ ใครที่จะเสนอจะให้แต่ไม่รู้ว่าจะหาเงินยังไงเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดอย่าไปฟัง มันจับได้ที่ไหนเงินตรงนี้จับได้เหรอ ของเราเงินจริงโทรศัพท์ก็จริง ใช่ไหมทำสำเร็จมาแล้วใช่ไหม ตอนแรกทำมาตอนแรกก็บอกว่ามันจะทำมาทำไมวะโทรศัพท์จะใช้ได้ยังไงปรากฏว่าวันนี้ใช้เป็นหมดแล้วกดเป็นทุกวันทุกคน ทวงผมอีกนะเมื่อไหร่จะส่งมายังไม่ส่งอีกเนี่ย แต่ก่อนนี่ใช้เป็นที่ไหนไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์ทำมาทำไมเสียเงิน เราก็จะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเราในเรื่องของดิจิทัล ศูนย์กลางในเรื่องของ medical ในเรื่องของรักษาพยาบาลวันนี้คนมารักษาพยาบาลบ้านเราเลยคึกเลยนะคึกจริงๆนะ ค่ารักษาพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนขึ้นตูมตูมตูมเอาแต่โรงพยาบาลรัฐเราขึ้นมากได้ไหมไม่ได้เพราะต้องให้การบริการประชาชนเราก็มีโรงงานโรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลในส่วนของประกันสังคมให้มันชัดเจนเกิดขึ้น นะลดปัญหาการเดินทางไปโรงพยาบาลใช้การใช้การปรึกษาทางวิดีโอคอลในเรื่องของรักษาพยาบาลปรึกษากันระหว่างหมอกรุงเทพกับหมอที่นี่ มันก็เร็วขึ้น อะไรนะ นะ เออเอา ขอโทษที่ฟังไม่ทันนะฟังไม่ทันไม่รู้พูดว่าอะไรไม่รู้ อาช่วยฟังหน่อยคนใต้ช่วยฟังหน่อย วันหน้าถ้าเรามีรถไฟความเร็วสูง อย่าลืมนะคนใต้คุยกันไม่ได้นะนะเพราะรถมันสวนกันวิ่งเร็ว คนใต้จะพูดเร็วที่สุดอยู่แล้ว รถวิ่งมาวันนี้รถไฟวิ่งสวนกันแต่คุยกันรู้เรื่องแป๊บหนึ่ง วันนั้นมันจิ้ว อยากจะงอกหัวไปเชียวละ เขากั้นอยู่แล้วหลักปลอดภัยเราลงทุนในเรื่องเหล่านี้เราต้องลงทุนเองเพราะเราจะได้สิทธิประโยชน์ข้างทางไปด้วยเข้าใจไหมเราต้องยอมลงทุนแบบนั้น เป็นประเทศเดียวที่ที่เขาให้ให้ทำด้วย นะแล้วก็เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะคงต้องใช้เวลาสักพักเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ดินนะจ๊ะแล้วเราก็ได้เทคโนโลยีพวกนี้มาด้วยนะ หลายเรื่องที่วันนี้เราต้องทำให้ทุกอย่างนั้นเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผล ไม่จะทำเสร็จแต่ไม่เพิ่มมูลค่าไม่ได้ ทุกอย่างต้องเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศ ในเรื่องของเกษตรเกษตรอินทรีย์เกษตร จี เอ พี สินค้า จี ไอ นะเดี๋ยวไปหาฟังดูแล้วกันนะมันคืออะไรตรงนี้นะที่มันขึ้นทะเบียนมันถึงจะส่งขายต่างประเทศได้ นะถ้าถ้า จี เอ พี ก็คือสินค้าที่มีมีคุณภาพมีสุขภาพวันนี้โลกกำลังให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพ สนใจกับเรื่องการกินเพราะฉะนั้นอาหารมันมีเต็มประเทศล้นประเทศอยู่วันนี้ ทำให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นจะดีไหม การใช้ยางในประเทศจะต้องเพิ่มมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมดีไหม เพราะเราขายกับเขาเราตัดราคาสู้เขาไม่ได้สักอย่างเพราะต้นทุนเราสูง ข้าวเข้าทั้งหมดแหละขายได้มากวันนี้ได้ขายเป็นระดับสองเราควรได้เงินมากกว่านี้ถ้าราคาเราดำสู้เขาได้ปริมาณก็จะมากขึ้นแต่ทำไม่ได้หรอกครับ นะเราก็จะเป็นต้องขายเพราะเก็บไว้นานแล้วมันก็เสียมันก็เน่า นะเก็บไว้โกมันก็เสียหายอีกใช่ไหม เออ ไอ้ตัวลงมีใช่ใช่อยู่ข้างๆเนี่ยเนาะ พวกไกลๆนะไม่ได้เห็นหน้ากันแต่ใจถึงใจถึงใจจำหน้าอะไรหมดแล้วนะเนาะ ทหารที่สายตาดีนะอย่าอย่าดูถูกนะ จำได้ทุกคนนะเนี่ย นะเห็นริบๆหน่อยเดินห้าคนเนี่ยกำลังกินไอติมอยู่นั่นน่ะ พี่ตู่เป็นคนตลกเลยเนี่ย นะจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่มีอะไรใครทั้งสิ้นนะแต่ด้วยบทบาทและหน้าที่ความที่จะต้องต้องควบคุมสั่งการอะไรเหล่านี้มันจำเป็นนะบางทีมันก็ มันก็หัวเราะไปสั่งไปมันทำไม่ได้ไงใช่ไหมบางทีก็หลุดๆออกมาบ้างขอโทษด้วยแล้วกันตัวจริงน่ารักก็ตายไป แล้ววันนี้ผมผมผมทำอย่างเดิมไม่ได้แล้วเพราะพวกนี้เขาห้ามผม ให้ผมใจเย็นๆให้ผมพูดเพราะๆกลับบ้านก็โดนอีก วันนี้ภรรยาก็ฟังอยู่ ฟังอยู่ฟังอยู่ ฟังแล้วฟังอยู่แล้วฟังต่อ สำหรับผมเองนั้นผมกับท่านรวมไทยสร้างชาติทุกคนกับท่านรักแล้วรักอยู่และรักต่อ อย่าทิ้งพี่ตู่และพรรครวมไทยสร้างชาติเด้อ ถ้าไม่ทิ้งก็ต้องการทั้งสองใบใช่ไหม ใช่ไหม พยายามดัดเสียงให้เหมือนคนใต้หน่อย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่โอเค อะไรนะ รักจังหู อันนี้อันนี้ได้อยู่แล้ว เพราะมันรักจากใจจริงไงไอ้คำนี้ท่องคำแรกเลยรักจังหูเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีความจริงใจต่อกันถ้าท่านเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเขตไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเบอร์อะไรเลือกเขาไว้เลยครับ วันนี้ผมไม่สามารถไปหลายจังหวัดได้แต่ผมส่งกำลังใจไปให้กับภาคใต้ทั้งหมดทั้งสิบสี่จังหวัดไปให้หมดเลยไปยังสสทุกคนทุกเขต อย่าไปฟังใครทั้งสิ้นฟังพี่ตู่คนเดียว พี่ตู่รักจริงไม่หวังแต่ง ชักไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ข้างหลังกองเชียร์เยอะเกิน ขอโทษด้วยขอโทษด้วยถ้าไม่สุภาพนะ อะไรยัง เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำ นะเขาก็อยู่ในขั้นตอนการอุทธรณ์เลยว่าไปข้อสำคัญคือหลักฐานให้มันชัดเจนกันแล้วกันทรัพย์สินอยู่ที่ไหนโอนให้ใครไปหรือยังถ้ายังไม่โอนมันอยู่ในบัญชีมันก็มีปัญหาแหละไปดูนะ แกงใต้เหรอไล่แรงไล่แรง ไม่พอได้เลยนะเนี่ย ลากอย่างแรง หวังรถหวังรถ เดี๋ยวกลับไปวันนี้ละเมอแน่นอนเลยเนี่ยกลางคืนก็นั่งฝันนอนฝันทุกวันว่างานมันเสร็จหรือยังวะเนี่ย ถ้าคิดทั้งคืนน่ะ นะ วันนี้ต้องคิดถึงชาวใต้แล้วล่ะ นะคิดถึงเบอร์ว่า เบอร์ว่าข้างหน้าแถวนี้เห็นหน้าชัดหน่อย แถวหน้าเลือกให้หมดเลยนะจำได้ทุกคนนะ เออแถวสองแถวสามด้วยนะ ข้างหลังนั่นผมเชื่อใจท่านนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่บันทึกภาพท่านไว้ แต่พวกที่จะบันทึกไว้ในสายตาของผม นะ บันทึกไว้ในใจ ไว้ในความทรงจำ อะไรอีกครับ วันนี้หกสิบเก้า อันนี้เอาไปซื้อหวยอีกทีเนี่ย แต่ไปเช็คร่างกายมาแล้วหมอเขาบอกอายุจริงหกสิบเก้าแต่อายุร่างกายหกสิบ อายุใจห้าสิบ เฮ้ยอย่าส่งข่าวไปบ้านด้วย ไว้ใจกันมาตั้งนานแล้วนะ จริงๆนะผมก็ตรวจร่างกายผมเสมอวันนั้นไปนอนเข้าอุโมงค์ไปสามชั่วโมงกว่าไม่เป็นไรทั้งโลกอะไร พี่จะพูดอะไรเหรอ อะไรป่ะ อันแน่ มีความสุขที่ทำให้ประเทศไทยไงเรา ทำให้คนไทยทำไมจะไม่มีความสุข สิ่งที่ผมได้กำไรก็คือความสุขเท่านั้นเอง ผมไม่มีกำไรอย่างอื่นผมไม่มีเงิน ไม่ได้เงินไม่ได้ทางที่ถูกสุดสุดที่ทุจริต แต่ผมได้ความ รักจากพวกเรา นะใครไม่รักผมไม่เป็นไรแต่ผมรักเขา ทุกคนหวังจะได้อะไรที่ดีขึ้นทุกคนหวังจะ มีรายได้มีเงินทองมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอพระไหว้พระ ไปขอ พระเจ้า แต่จริงแล้วพรทั้งหมดมีอยู่แล้วพรจากฟ้าข้างบนนี่
ใส่หาเสียงออนไลน์นะครับ
ทุกคนไหว้พระทุกคนไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านของทุกศาสนาและทั้งหมดลอยและล่องอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเปิดรับสิ่งที่ดีก็ดีกับเรา ถ้าเราเปิดรับสิ่งที่ไม่ดีคำโกหกต่างๆทั้งหมดคำหยาบคายทั้งหมดมันกลับสู่ตัวไอ้คนทำทั้งสิ้น จำคำพูดผมไว้ แล้วผมโหเสียคนทุกวันน่ะ นะ ยิ่งว่าผมผมยิ่งสู้ ผมสู้เพื่อใครผมสู้เพื่อคนไทยใช่หรือไม่ ผมทำเพื่อแผ่นดินหรือไม่ นี่แหละคือประยุทธ์จันทร์โอชา และจะทำต่อไป เพื่อใคร เพื่อลุงคนนี้เหรอ เพื่อคนนี้เหรอ เราจะไปพร้อมกันด้วยเลยไหม ก้าวไปด้วยกันเดินมั่นคง ยั่งยืนและประเทศชาติแข็งแรง ขอบคุณทุกคนนะ แผ่นดิน คือแผ่นดินของเรานะเราไปฟังดูวันนี้เรามี ย้ำอีกทีนะย้ำอีกทีนะ ผมก็จะจำไม่ได้แล้วล่ะว่าสสเราเยอะเกินตอนนี้ นะแต่จำหน้าได้หมดคนแรกจำไว้ เขต บุรีรัมย์สงขลาเขตเขตหนึ่งเบอร์หนึ่ง นายเจือ ราชสีห์ เมื่อหนึ่งแต่หนึ่งจะไม่ได้อยู่กับราชสีห์นะใจดีนะ สองนายศาสตราศรีปาน สาม ยมชมเพชร เบอร์แปด อาจารย์อาจารย์อาจารย์หนุ่ม สี่นายอรุณสวัสดีเบอร์สาม เขตห้านายปรีชาสุขเกษมเบอร์เจ็ด เขตหกนายภูวดลวงโต นายกุศลขุนดามเบอร์ห้า เขตแปดนายสมหมายวัดขวัญทองยิ้มเบอร์ห้า เขตเก้านายวิชาติสุเมธ นี่คือเก้าเขตของพวกเรา บวกด้วยลุงตู่คนเป็นสิบคน เบอร์ยี่สิบสอง บัตรสองใบ กายถูกต้อง อย่าไปเลือกใครเลือกรวมไทยสร้างชาติ แล้วเลือกลุงตู่เบอร์ ตอนนี้พยายามเป็นพี่อยู่ นะเป็นพี่ พี่ตู่ ได้ ได้พี่ตู่ เออ ขอบคุณทุกคนนะครับเดินทาง อ้าวพี่เปิดโทรศัพท์ด้วยเอา
หยิบโทรศัพท์มาแล้วเปิดแฟลชให้พี่ตู่ชื่นใจและอยู่ต่อหน่อยนะ
สุดยอดสุดยอด
พี่น้อง